นะครับพามาดูกันก่อนกับเรื่องของสถานการณ์ PM 2.5 นะครับว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมเช็คล่าสุดนะครับเมื่อสักครู่นี้จากแอปพลิเคชัน Air 4 ไทยของกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับมีการรายงานสภาพอากาศครับ คุณภาพอากาศในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ คุณภาพอากาศเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าในภาคเหนือนะครับยังน่าเป็นห่วง โดยพื้นที่ที่อยู่บริเวณ พื้นที่รอยต่อระหว่างประเทศเรากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะยังมีสีแดงอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับในหลายๆจังหวัดด้วยกันนะครับของทางภาคเหนือส่วนภาคอีสานเนี่ยดีขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าในพื้นที่บึงกาฬพื้นที่ของจังหวัดหนองคายนะครับยังเป็นสีส้มอยู่นะครับก็ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วเพราะสัปดาห์ที่แล้วเป็นสีแดงแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นสีส้มก็คือยังมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับสีส้มเนี่ยหมายถึงว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพควรที่จะลดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับคือมันมีฝุ่น PM 2.5 อยู่ในปริมาณที่เกินมานิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าสูดอากาศรับไปมากๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อแนะนำทางการแพทย์ก็คือว่าให้ลดการทำกิจกรรมข้างนอกไม่ได้ห้ามซะทีเดียวนะครับนี่คือลดนะ ในพื้นที่บึงกาฬนะครับคุณภาพอากาศในส่วนของ PM 2.5 นะครับมีอยู่ที่ 55.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็อยู่ที่เป็นสีแดงครับ100กว่านะครับ100กว่าแบบ100ปลายๆเลยนะสัปดาห์นี้ก็ลดลงนะครับแต่ว่ายังเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬทุกๆท่านนะครับออกไปข้างนอกก็อย่าลืม สวมใส่หน้ากากก็จะเป็นการดีโดยเฉพาะผู้ที่เป็น ผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเด็กเล็กสตรีมีครรภ์นะครับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ถ้าเกิดว่ารับในปริมาณมากๆเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อสภาพร่างกายนะครับเพราะฉะนั้น ออกไปข้างนอกก็สวมใส่หน้ากากกันด้วยเพื่อป้องกันในส่วนของ PM 2.5 นะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีขึ้นหน่อยฮะเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเนาะมีฝนตกลงมาในพื้นที่นะครับก็ช่วยชะล้างในส่วนของฝุ่นต่างๆลงไปเนาะแต่ว่าช่วงนี้เราอย่าไปเผาเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าเผาเพิ่ม มันก็จะส่งผลให้เกิดเป็นฝุ่น PM 2.5 ขึ้นมาอีกแล้วก็ต้องรอฝนเพื่อมาชะล้างอีกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับก็ ขอความอนุเคราะห์นะฮะอย่าเผาเพิ่มนะครับที่เป็นเผา เศษซากวัชพืชทางการเกษตรเผาในพื้นที่โล่งแจ้งใบไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆนะครับอยากให้งดในช่วงนี้นะครับการหาของป่าการขึ้นไปล่าสัตว์บนเขาแล้วเผาอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้งดนะครับให้งดนะเพราะว่า มันส่งผลต่อคุณภาพอากาศจริงๆนะครับ แล้วก็ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่รับผลกระทบเนี่ยก็คือทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับ ก็อยากให้ลดการเผาเพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกๆคนบนโลกใบนี้นะครับ ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญครับ เป็นปัญหาข้ามพรมแดน ไม่เกี่ยวกับเรื่องของจังหวัด ไม่เกี่ยวกับเรื่องของประเทศนะ มันเป็นเรื่องของระดับโลกนะครับ ที่เราจะต้องช่วยกันจริงๆครับ สำหรับเรื่องของการแก้ไขปัญหา PM 2.5 นะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา